ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ Redeem Robux 100 Robux ฟรีนะครับ ใน Microsoft Reward เนาะตอนนี้ผมก็ได้ 1,500 point แล้วนะครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะ ถ้าเกิดทุกคน set goal เนี่ย ทุกคนจะเห็นคำว่า redeem นะครับ ก็จะเป็นปุ่มแรกเลยสีฟ้านะ ก็กดคลิกไปเลยนะครับ เมื่อกดคลิกแล้วเนี่ยให้ทำการกดคลิกปุ่มสีฟ้าไปอีกรอบนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะให้เราใส่ชื่อด้านหน้ากับนามสกุลนั่นเองนะครับ ก็ใส่ชื่อจริงกับนามสกุลเลยนะ คือจะใส่มั่วก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่จริงก็ได้นะ แต่ของผมจะใส่จริงนะ โอเคนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยให้ทำการกดปุ่มสีฟ้านะครับ อีกรอบเลยนะ กดไปเลย โอเคนะครับ ก็รอสักพักนะ เมื่อเราทำการใส่ชื่อเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีปุ่มสีฟ้าอีกรอบก็ให้กดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกดปุ่มสีฟ้านะ หลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมากรอกเลขนะครับ ก็ให้กรอกเบอร์โทรของเราเลยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะ คือไม่ต้องทำอะไรนะ ก็คือเข้ามาแล้วก็คือกรอกเบอร์โทรไปเลยนะครับ แล้วก็ให้กดติ๊กปุ่มอันแรกนะ คือมันจะส่ง SMS มานั่นเองนะครับ หรือข้อความนั่นแหละ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอเอารหัส 6 หลักนะครับ มาใส่ตรงนี้เลยนะ ก็ผมจะใส่รหัส 6 หลักนะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกันนะ ขอย้ำนะครับ โค้ดที่ผมได้เนี่ยไม่สามารถใส่ซ้ำได้นะครับ ก็เมื่อเรากรอก 6 หลักเสร็จแล้วเราก็ทำการกดปุ่มสีฟ้าเหมือนเดิม ปุ่มสีฟ้าด้านล่างนะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้านี้ให้ทุกคนลองไปสังเกตอีเมลนะครับ ถ้าเกิดทุกคนเข้าไปในอีเมลแล้วเนี่ยมันจะขึ้นข้อความที่ผมขึ้นภาพหน้าจอมานะครับ เราก็เอาโค้ดมาจากคำว่า PIN นั่นเอง ก็เมื่อเราได้โค้ดมาแล้วให้เราทำการเอาเลขที่อยู่ตรงคำว่า PIN อะไอตัวโค้ดน่ะ ให้เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ตรง Roblox slash redeem นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง link ไว้ด้านล่างนะ ก็ให้ทำการกด redeem ไปเลยนะครับ เมื่อทุกคนกรอกเสร็จให้กดคำว่า redeem นะครับ เรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้ 100 Robux แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้มาจริง ๆ เลยนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเมนู Home นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะ ว่าผมได้ 100 จริงๆตะกี้ผมได้ 91 มานะ โอเค 94 หรือ 91 นี่แหละ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ 194 มาแล้วเรียบร้อยเนาะ วิธีการรับ Robux ฟรีแบบ redeem ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คือวิธี redeem แหละนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ